ครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง ไอตาอมทองนะครับผม วันนี้ บรรยากาศยามเย็นครับผมพาน้องอมทอง มาจากวัดสมานนะครับผม เลยพาน้อง มากินต้นไผ่ก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าหลัก นอนนะครับผม พาน้องกินต้นไผ่ก่อนให้บรรยากาศแดดลงกว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ควันจะไปเอาพี่ดาวทองครับผม นี่ ลองกินดูครับดูดูครับกินสบายครับผมดูขาครับ ยืนกินต้นไผ่ครับผม นี่ครับ กินครับชอบครับเรื่องเรื่องกินนี่ครับ เรื่องกินเรื่องเล่นนี่ที่หนึ่งเลยนะครับผม กินที่หนึ่งเล่นที่สองนะครับผม ของเขาเล่นจนงาไม่เหลือแล้วครับตอนนี้งาแหลมเปี้ยวเลยครับ ดูเขาหาอะไรครับหาของกินหรือหาอะไรครับ โอ้ เอาหญ้านะครับผม เอ๊ะปะปะ ต้นมะละกอลูกเก็บไว้ลูกเก็บต้นมะละกอไว้ก่อนลูก กินต้นไผ่ไปก่อน ถอยถอย ไปไหนถอย ถอย อะไรเข้าตาหรือเปล่าครับ เหมือนมีน้ำตาครับผม ไม้ก็ดีดโดนตาหรือเปล่าเนาะ เปลี่ยนไปกินต้นกล้วยแล้วครับผม นี่ปล่อยให้เขากินครับปล่อยกินอิสระ แบบไม่ต้องมัดนะครับ ช่วงนี้น้องก็กินเยอะนะครับผมแต่เหมือน มันเหมือนหุ่นน้องเหมือนน้องผอมนะครับดูเหมือนน้อง ครับผม เหมือนน้องผอมลงนะครับแต่น้องไม่ได้ผอมนะครับเพราะว่าน้องอยู่ในช่วงยืดตัวนะครับผมอยู่ช่วงนี้ เราก็เลยพยายามให้น้องเดินออกกำลังกายครับผมไปกลับจากวัดป่าเจียง ไปก็สี่โลกลับก็สี่โลนะครับผม เป็นไปกลับแปดกิโลนะครับผมพาน้องเดิน เล่นนะครับผม เพื่อจะได้ออกกำลังกายนะครับผมเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้า น้องได้เดินทุกวัน น้อง พวกเส้นพวก ร่างกายเขาจะแข็งแรงนะครับผมเขาจะยืดตัวเร็วนะครับ ครับผมปล่อยเขากินตามอัธยาศัยครับวันนี้ เขาเลือกกิน เดี๋ยวอีกสักพัก พี่ควานก็จะไปเอา พี่ดาวทองครับผม วันนี้พี่ดาวทองอยู่ในป่านะครับ นี่ก็เลี้ยงสองเชือกก็แบ่งเวลาครับช่วงนี้ ช่วงเช้าตื่นเช้ามาก็เก็บมูลน้องช้างนะครับผมเก็บมูลน้องช้างพอเก็บมูลน้องช้างเสร็จแล้วก็ เลือกเอาเป็นพี่ดาวทองนะครับผมไปมัดป่าก่อนแล้วค่อยเอา น้องอมทองครับ ไปตามหลังครับผม เวลาพี่ควานเดินออกดูดูเขาจะทำยังไงนะครับผม คอยดูอาการเขานะครับ นี่เป็นจากมุมด้านไกลนะครับผม เอิ้นเอิ้นเอิ้น เอิ้น เอิ้นเออเออเออ ไม่สนใจครับไม่สนใจครับ สงสัยตาน้องไปโดนอะไรหรือเปล่า โดนต้นไผ่โดนใบ โดนกิ่งไม้หรือเปล่าครับดีดตาน้องหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ก็มาปกตินะครับผม นี่น้ำตาไหลแล้วครับนะ โดนอะไรเรื่อง โดนเศษไม้หรือเปล่า ถอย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 อ้วนถอย ถอย สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ควาน ขอตัวไปเอาพี่ดาวทองก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้เต้าออมทองด้วยนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ